ต่อมาในข้อที่สอง การกำกับดูแลการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองจุดหนึ่ง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับเป็นผู้กำกับดูแลกรณีในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนะครับและก็นายอำเภอ กำกับดูแลในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบล กำกับดูแลการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เสนอร่าง งบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กรณีผู้บริหารท้องถิ่นเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทันตามกำหนดเวลา ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับถึงเหตุที่เสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทัน หากพบว่าเป็นความบกพร่องของผู้ใดก็ให้ดำเนินดำเนินการตามควรแก่กรณี พร้อมทั้งเร่งรัดให้ผู้บริหารท้องถิ่นเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีภายในกำหนดเวลาที่เห็นว่าเหมาะสมเพื่อให้สภาพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนที่จะสิ้นปีงบประมาณนะครับโดยปกติจะต้องเสนอภายใน สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองจุดสอง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ยแนะนำและก็ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่น โดยควรกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการและการติดตามผลการปฏิบัติของท้องถิ่นซึ่งอาจจะกระทำโดยวิธีการประชุมชี้แจง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัด โดยใช้ปฏิทิน งบประมาณตามหนังสือที่อ้างถึงสองเป็นแนวทางในการดำเนินการและมอบหมายให้มีเจ้าหน้าที่ติดตามผลการปฏิบัติของท้องถิ่นเป็นการเฉพาะก่อนการจัดทำงบประมาณ